แม่นมาก ปฏิทินจีนให้โชคเข้าทุกงวด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนสิงหาคมนะคะ วันที่ 1 ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ผิดหวังหรือสมหวังกันยังไงบ้างคะ เลขก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ต้องไปดราม่ากันนะคะ มันเป็นที่ดวงเราล้วนๆค่ะทุกคน ถ้าเลิกได้ก็ขอให้เลิก เบาได้ก็ขอให้เบานะคะ ถ้าเลิกไม่ได้ก็ขอให้ถูก 60 ล้านนะคะทุกคน จริงๆแล้วมันก็ไม่มีใครชอบซื้อหรอกเนาะ แต่มันเป็นหนี้เยอะละค่ะ ไอการที่เราไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย เราก็ไม่ได้ติดการพนันหรอก เราก็แค่มีความหวังนะคะ หวังว่าเราจะหมดหนี้กันค่ะ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มาด่าว่าแอดมินพูดมากเกินไป เรามาย้อนดูงวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เลข 3 ตัวบนในงวดนั้นที่ออกก็คือ 503 2 ตัวล่างก็คือ 89 นะคะ และตัวเลขในงวดนี้ก็เข้านะคะ 0330 นั่นเอง ตัวเลขในปฏิทินชุดนี้ก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะ และถัดมาอีกงวดก็จะให้ดูของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ รางวัลเลข 3 ตัวบนที่ออกในงวดนั้นก็คือ 336 2 ตัวล่างก็คือ 21 นะคะ ตัวเลขในปฏิทินในงวดนั้นก็เข้า 21 นะคะ จับคู่ได้ 21 ค่ะ และงวดวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานี่นะคะ ไม่กี่วันนี้นะคะ สดๆร้อนๆเนี่ยค่ะ เลข 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 041 นะคะ 2 ตัวล่างก็คือ 46 ค่ะ และเลขในปฏิทินที่ให้มาก็เข้า 6446 ล่างนะคะ มาล่างค่ะงวดนี้ เอาละค่ะ เราจะมาดูของงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ เป็นของงวดใหม่งวดนี้นะคะ แคปไว้กันนะคะทุกคน ตัวเลขที่เราเห็นในปฏิทินนะคะ ก็จะมีแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ มี 6 มี 5 มี 9 ค่ะ ตัวเลขที่โดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็คือหมายเลข 65 กับ 96 นะคะ และถ้าเราจับมาวินกันไขว้ไปไขว้มาก็จะได้ดังนี้นะคะ 65 69 95 อีกครั้งนะคะ 65 69 95 สำหรับเลขชุด 3 ตัวนะคะ ถ้าให้แอดมินจับให้นะคะ ในความคิดส่วนตัวของแอดมินนะคะ แอดมินก็จะได้ดังนี้นะคะ 659 965 696 ค่ะ หรือว่าถ้าใครเห็นต่างจากนี้ก็จับตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ เลขในปฏิทินชุดนี้นะคะ ก็ไปตรงกับแนวทางของแอดใต้ฟ้าแล้วก็แม่น้ำหนึ่งนะคะ แอดใต้ฟ้าให้เด่น 6 มา ส่วนแม่น้ำหนึ่งให้เด่น 5 มานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะคะ เอาละค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่า 65 หรือว่า 96 จะมาไหมนะคะ งวดนี้เอาใจช่วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ